เนื่องด้วยตำรา Minna no Nihongo chuukyuu หรือตำราระดับกลางของหนังสือ Minna no Nihongo เนี่ยไม่มีขายตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นครูปอนก็เลยขอมาทำซีรีส์อธิบายไวยากรณ์ในหนังสือเล่มนี้เป็นภาษาไทยให้ฟังครับ
และในไวยากรณ์บทที่ สิบสอง ตอนที่ สี่ เป็นเรื่องอุปปนาชิ ตรงนี้ก็เป็นตัวชื่อเล็กนะครับ แล้วก็ใส่ปานาชิเข้าไป ความหมายก็คือทิ้งไว้หรือว่าค้างไว้นะครับ การใช้ก็คือใช้บรรยายสภาพหรือว่าการทำกริยาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ปล่อยเอาไว้แบบนั้นเป็นระยะเวลานาน ตรงนี้บอกว่าการทำกริยาอะไรสักอย่างนั่นหมายความว่ามันก็จะใช้กับคำกริยาตามโครงสร้างนี้เลยครับ ใช้กับคำกริยาอย่างเดียว ตรงนี้เป็น must form นะครับ ต้องใช้ must form ตัด must ออกแล้วก็ใส่อุปนาชิเข้าไป อย่างเช่น โฮชิมัส ที่แปลว่าตาก เช่นตากผ้าครับ ตัด must ออก แล้วก็ใส่อุปนาชิเข้าไป ก็กลายเป็นโฮชิปานาชิ นะ โฮชิปานาชิ แปลว่าตากทิ้งไว้ คำต่อมา โอคิมัส ที่แปลว่าวาง หรือถ้าใช้กับยานพาหนะคือจอดนะครับตัดมัสออกไปแล้วก็ใส่อุปนาชิก็เป็นโอคิปานาชิ โอคิปานาชิแปลว่าวางทิ้งไว้หรือว่าจอดทิ้งไว้ คำต่อมาก็คือทาจิมัสที่แปลว่ายืนนะครับตัดมัสออกแล้วก็ใส่อุปนาชิเข้าไปก็กลายเป็นทาจิปานาชิ ทาจิปานาชิแปลว่ายืนค้างไว้ ในเชิงไวยากรณ์เนี่ยเมื่อมันอยู่ในรูปอุปนาชิแล้ว คำพวกนี้ก็จะกลายสถานะเป็นคำนาม เพราะฉะนั้นก็ใช้ ระวังด้วยนะครับ มาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่า อาโนเยวะหรือซูราชินะบ้านหลังโน้นน่ะ ดูท่าทางไม่มีใครอยู่ เซนตาคุโมโนกะชิโกนิจิไมคาระโฮชิปานาชิดะ นะก็ความหมายก็คือว่า เออ เห็นว่าเห็นว่าหรือว่าเพราะว่าตากผ้าเอาไว้นะครับ ตากผ้าทิ้งเอาไว้ตั้งแต่เมื่อ สี่ห้า วันที่แล้วนะ การใช้คำนี้ก็มาดูเลยนะครับโฮชิปานาชิเนี่ยครับ โฮชิปานาชิก็คือ เขาเริ่มตากผ้าตั้งแต่เมื่อ สี่ห้า วันก่อนนะครับ แล้วตอนนี้ก็ยังไม่เก็บผ้าเลย ปล่อยสภาพทิ้งค้างเอาไว้อย่างนั้น นั่นเอง มาดูประโยคที่สอง一週間前から階段の前にバイクが置きっぱなしにしてあるความหมายก็คือว่า มีรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ย จอดทิ้งเอาไว้ที่หน้าบันไดตั้งแต่เมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อนแล้วนะครับ ก็คือเขาเริ่มเอาจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาจอดตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วตรงหน้าบันได แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นยังไม่ได้มาเอารถจักรยานยนต์ไปไปเลยนะครับ ก็ปล่อยทิ้งเอาไว้อย่างนั้น เขาก็เลยใช้โอคิปปานาชิ ตัวอย่างที่สามนะครับ อ่าสคาเลตา อ่าเหนื่อยจังเลย เคซาคาระทาจิปปานาชิดาคาระโชโตยาซึโม นะก็ ยืนค้างมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะมาพักกันหน่อยเถอะเนาะ อันนี้เขาก็ใช้คำว่าทาจิปปานาชิเนี่ยครับเพราะว่า แสดงสถานภาพก็คือว่ายืนนะยืนตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วก็ยังไม่ได้นั่งหรือทำอะไรอย่างอื่นเลยนะครับยืนค้างเอาไว้จนถึงตอนที่พูดเนี่ย นะแล้วเขาก็เลยชวนพัก นั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไวยากรณ์ในตอนนี้หวังว่าคงจะเอาไปใช้กันได้อย่างถูกต้องนะครับเพราะว่ามันเป็นไวยากรณ์ที่ สั้นๆและก็ง่ายๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ